สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาประชุมจำนวน 35 ท่านว่าการประชุมสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้มาประชุมครบองค์ประชุมแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านสมควรชูสวัสดิ์
ฉันขอขอบคุณท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ที่ได้เรียกประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ในฐานะหัวหน้าฝ่ายบริการองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ดิฉันจะยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นรากฐานสำคัญในการบริหารงาน ดิฉันมีแนวนโยบายประกอบคำแถลงตามกรอบยุทธศาสตร์รวม 7 ด้าน เพื่อพัฒนาและสานงานต่อให้แล้วเสร็จให้สมุทรปราการก้าวหน้าต่อไป ดังปรากฏในเอกสารคำแถลงนโยบาย ซึ่งได้นำเรียนให้ทุกท่านได้ทราบล่วงหน้าไว้ก่อนแล้ว จากการที่ดิฉันได้ศึกษา ปรึกษาท่านผู้เชี่ยวชาญ และจากการรับฟังความคิดเห็น ปรับเป็นนโยบายที่จะเร่งดำเนินการระยะสั้น ให้เป็นที่ประจักษ์ในเวลา 6 เดือนถึง 1 ปีดังนี้ นโยบายการพัฒนาด้านการพัฒนาท้องถิ่น 1.1 สนับสนุนและพัฒนาโครงการสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ของจังหวัด
ย่อลงไปอีกนิดย่อลงไปอีกนิด
ขอสักที